ท่านนายอำเภอนะครับท่านเกียรติพงศ์นะครับ แล้วก็เรียนท่านอรพินนะครับ เรียนท่าน นายกทุกตำบลเรียนท่านสจ ทุก เขตนะครับ เรียนท่าน ที่มาร่วมงานผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ วันนี้ เป็นงานนะครับที่จัดมาโดยความยิ่งใหญ่ ความรักความสามัคคีของพี่น้อง ราชสีห์เรานะครับ วันนี้ ทุกอำเภอยังอยู่นะครับ ทุกอำเภอยังอยู่ ไม่มีขาดหายไปไหนนะครับ ก็เป็นความภูมิใจนะครับ วันนี้จะสำเร็จไม่ได้ถ้าไม่ได้หลาย ๆ ท่าน ไม่ว่าจะเป็นท่านนายกอรพิน ท่านสสนรินทร์คำผา ท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลทุกที่นะครับ และก็ท่าน ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านของเรานะครับ ชีวิตผมนะครับเป็นพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านมา 33 ปี ผมเป็นปีพศ34 ปีนี้ 5 6 6 8 นะครับ ก็ 30 กว่าปี 35 36 ปีนะครับ ก็รักและผูกพันในสายเลือดผมเนี่ย ก็ขอขอบคุณวันนี้นะครับ กับพี่น้องเรานะครับตื้นตันใจท่านผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นมาให้ดูนะครับ เชิญบนเวทีเดี๋ยวท่านพิธีกรท่านจะเชิญนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ของเราก็อาจจะเป็นผู้สนับสนุนของเราได้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ บันดาลให้ท่านมีสุขทุกคนทุกท่านเดินทางกลับโดยปลอดภัยนะครับ ถ้าเวลาท่านกลับขอให้ทุกโชคดีร่ำรวยร่ำรวยทุกคนครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห ขอบคุณท่านประธาน
ท่านประธาน
ประธานชมรมอำเภอพัฒนานิคมค่ะ
เป็นรองประธานอำเภอชัยบาดาลครับผม
สวัสดีครับ ผมไกรทิพย์ปิ่นสนองครับ กำนันตำบลท่าหลวงครับ ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอท่าหลวงครับ
กำนันก๊อฟรูปหล่อครับ
ครับผมนายเทวุฒิชอบคุยกำนันตำบลมหาโพธิ์ประธานชมรมกำนันบ้านของอำเภอสาโบดครับผม
กำนันวุฒินะครับ พี่ธงของเรานะครับพี่ใหญ่ครับ
บอกพี่ใหญ่นี่ไม่กล้าแนะนำตัวเลยแต่ผมกำนันธงชัยอิ่มอรชรนะครับกำนันตำบลโคกตูมประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองลพบุรีครับ
กำนันกรนะครับ
ครับก็สวัสดีครับผมกำนันสุภัทรลายน้ำเงินนะครับ เป็นกำนันตำบลบ้านกล้วยนะครับ เป็นประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอบ้านหมี่ครับ สวัสดีครับ
หัวหน้าคณะท่าวุ้งนะครับคณะลิเกท่าวุ้งครับ
ผมนายณรงค์สารวินะครับ เป็นกำนันตำบลท่าวุ้งแล้วก็เป็นประธานชมรมอำเภอท่าวุ้งครับ
อ้าวอีกท่านหนึ่งครับ
หนองม่วงมายังครับ มาแล้วนะครับ
ครับผมกำนันหมูหนองม่วงครับ
เอาชื่อจริงพี่ชื่อจริงหน่อยครับพี่
ชื่อจริงหน่อยครับพี่หมู ชื่อจริงหน่อยครับ
ผมสุริยาวุฒิสาตาคมครับหนองม่วงของเราครับ
ผู้ใหญ่บ้านท่านผู้นำทุกท่านเลยนะคะก็วันนี้ดิฉันนางอรุณพินจิรพันธ์วานิชค่ะขอบคุณค่ะ
นายก
เป็นไม้แรกนะครับผมเจตพงศ์โชคสโรคุณนะครับนายอำเภอโคกสำโรงนะครับ ก็เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับท่านนายกอรพินนะครับท่านนายกทุกท่านท่านสจ นะครับท่านประธานของทุก อำเภอนะครับแล้วก็พี่น้องนะครับราชสีห์นะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านท่านผู้สารวัตร แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยในวันนี้นะครับ ก็ ผมขออนุญาตในกิจกรรมภาคค่ำนี้นะครับขออนุญาตเป็นตัวแทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านรองผู้ว่าท่านผู้บังคับบัญชาแล้วก็ท่านนายอำเภอทุกท่านเลยนะครับ เป็นตัวแทนในการที่จะ ชื่นชมนะครับกิจกรรมราชสีห์คัพนะครับเป็นกิจกรรมที่ แสดงถึงความสมัครสมานสามัคคีของ องค์กรกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ ทั้งนี้เนี่ยต้องขอบคุณทั้งผู้นำท้องที่ท้องถิ่นทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนให้เกิดงานดีๆแบบนี้นะครับ ซึ่งจะนำไปสู่ความ ที่เราสามารถพัฒนานะครับในการที่จะสร้างความสามัคคีแล้วก็เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นะครับนายอำเภอทุกท่านและผู้บัญชาทุกท่านเนี่ยยินดีที่จะสนับสนุนงานของชมรมนะครับ ระดับจังหวัดแล้วก็ระดับอำเภอทุกอย่างเลยเท่าที่ทางของทางชมรมหรือว่าทางไม่ว่ากิจการใดๆนะครับขององค์กรกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับในส่วนผู้บังคับบัญชาให้ความสำคัญเสมอแล้วก็ยินดีให้การสนับสนุนนะครับในทุกๆอย่างเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณทุกๆท่านที่จัดให้มีงานดีๆแบบนี้ขึ้นมาได้นะครับแล้วขออวยพรนะครับให้ทุกๆท่านเนี่ยสมปรารถนาทุกประการนะครับที่ไหนก็เป็นไปตามนั้นแล้วก็ร่ำรวยเงินทองเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับขอบคุณมากครับ
เอาขอบพระคุณท่านนายอำเภอ โคกสำโรงเป็นอย่างสูงนะครับ
ท่านประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดลพบุรีท่านประธานชมรม อำเภอทุก11อำเภอนะคะแล้วก็ท่านผู้ใหญ่บ้านท่านสารวัตรกำนันท่าน ผู้ช่วยนะคะแล้วก็แพทย์แล้วก็ผู้ร่วมงานทุกท่านเลยนะคะวันนี้มีท่านนายกอบต.วังเพอท่านสจ.ทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวเมื่อกี้กล่าวน้องก้าวน้องเพนเป็นใครคะ
เป็นสจครับ
เป็นลูกนายกแปนนะคะต้องฝากกับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีไว้ด้วยนะคะก็วันนี้รู้สึกชื่นชมนะคะ
อ๋อ ผมเพิ่งรู้นะครับ
ราชสีห์นะคะครั้งที่4ในครั้งนี้ถือว่าเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ เรามีสัมพันธ์กันทั้ง 11 อำเภอนะคะ เราทำงานร่วมกันนะคะอบจ.ลพบุรีก็ดูแลทั้ง 11 อำเภอนะคะ เรามีงบประมาณลงไปให้ ทั้ง 11 อำเภอนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเราดูแลไม่เท่าเทียมกัน เราดูแลเท่าเทียมกัน วันนี้นายกก็เป็นสปอนเซอร์เท่าเทียมกันด้วยนะคะ เดี๋ยวโอกาสข้างหน้านะคะ ยินดีให้ความร่วมมือกับราชสีห์ทุกท่านนะคะ ก็กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จ ใกล้วันที่ 16 แล้วนะคะ นายกกล่าวปิดงานเลยนะคะ ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 ทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ